สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้าทางด้านหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเข้าสู่ด้านถนนกำแพงเพชรหรือด้านหลังของศูนย์ราชการนะครับ ซึ่งจะเป็นทางที่สามารถหลีกเลี่ยงการจราจรในช่วงที่การจราจรหนาแน่นได้นะครับ แล้วก็ พร้อมกันทีเดียวเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านพอดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาในการมาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับทางโรคมะเร็งโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคนะครับ ตามมาเลยนะครับ เราอยู่ในวิภาวดีฝั่งขาออกนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำภาพทำจำถนนกำแพงเพชรได้นะครับ เพื่อนๆสามารถจะเข้าเข้าได้จากถนนกำแพงเพชรซึ่งเป็นคู่ขนานของวิภาวดีนะครับ โดยเราจะเบี่ยงเข้าไป เนี่ยฮะเราจะเบี่ยงเข้ากำแพงเพชรได้จากทางคู่ขนานเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอละไว้ก่อนนะครับ ขอนำเสนอเพื่อนๆจากถนนใหญ่เข้าไปดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีความชำนาญและคุ้นเคยในเส้นทางนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากถนนวิภาวดีฝั่งขาออกนะครับ ช่วงเวลาการบันทึกเทปนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับ ซึ่งการจราจรยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆตามผมมา แต่โปรดสังเกตข้างบนนะครับ ว่าป้ายปากเกร็ด เลี้ยวเบี่ยงซ้ายนะครับ อ่านนะครับ เราก็ขับตามกันมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆผมจะใช้ความเร็วไม่สูงมากนะครับ เอาละ ถนนวิภาวดีฝั่งขาออกถ้าเป็นช่วงเช้าเย็นการจราจรจะคับคั่งและหนาแน่นมากเลยนะครับ เอาละเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ สังเกตป้ายปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้หลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ เอาละเราผ่านมาอีกนิดนึงจะเจอกับป้ายปากเกร็ดนะครับ แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องเพ่งไปตลอด คือถ้าผ่านป้ายเกษตรมาเมื่อไหร่ค่อยมาสังเกตป้ายปากเกร็ด เลี้ยวซ้ายเบี่ยงซ้ายนะครับ เมื่อกี้พอป้ายเกษตรแล้วก็ป้าย แจ้งวัฒนะนะครับ เมื่อกี้เอาแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางยูเทิร์นการลงมานะครับ ทางซ้ายมือนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะพบกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นอาคารสูงๆ เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ พอเพื่อนๆสังเกตอาคารนี้ป้ายปากเกร็ดก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็จะทำการเบี่ยงซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อาคารด้านหน้าที่ที่เห็นนั่นนะครับ เพื่อนๆก็ เตรียมตัวนะครับ ผมก็จะใช้ความเร็วไม่สูงอย่างเคยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการบันทึกเทปให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ติดตามผมมาเลยนะครับ ป้ายโทเวเราไม่ขึ้นนะครับ เอาละครับ ทางซ้ายมือเราผ่านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อ่าขอขอประทานโทษนะครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี่ก็คือตึกนี้นะครับ แล้วก็ป้ายข้างหน้าก็คือป้ายปากเกร็ดนะครับ ป้ายปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายตามที่ผมได้แจ้งเอาไว้นะครับ อันนี้เราก็เตรียมตัวเลยนะครับ เราก็จะเบี่ยงซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไป สู่ <coughs> ถนนคู่ขนานนะครับ นี่นะครับ ป้ายปากเกร็ด นี่แหละครับ ด่านที่หนึ่งเราผ่านมาแล้วนะครับ ป้ายปากเกร็ดเราเบี่ยงซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็ขอให้เพื่อนๆชิดซ้ายตลอดนะครับ ชิดซ้ายตลอดนะครับ ซึ่งเรา จำเป็นจะต้องอยู่ชิดซ้ายเพราะเหตุผลประการใดเพื่อนๆตามมาเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่ตำรวจจราจรเนี่ยตั้งด่านจับบ่อยๆนะครับ สังเกตเส้นปะและเส้นทึบนะครับ อย่าได้ผิดล้ำออกไปเลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผมเห็นผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนเนี่ยโดนจับกันประจำเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งสำหรับการเสียเงินเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เราก็ชิดซ้าย เหตุผลที่ชิดซ้ายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เป็นการยูเทิร์นกลับนะครับ เนี่ยครับอำเภอปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ โอเค เราก็ติดตามรถไป นะครับ เอาละครับ รถขยับเราก็ขยับตามไปเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็ขับขับตามเส้นทางที่ผมบอกเลยครับ อย่าใช้ความเร็วสูง อย่าแซงขวานะครับ ชิดซ้ายไว้เราก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามทางรถไฟ นะครับ ข้ามทางรถไฟปุ๊บ เราก็หักเลี้ยวซ้ายทันทีเลยนะครับ หักเลี้ยวซ้ายแบบยูเทิร์นนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค นี่คือถนนกำแพงเพชรหกนะครับ ซึ่งผมจะพาเพื่อนๆมาเข้าสู่ราชการทางด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ถนนเลียบลาดยางอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ทางขวามือนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือสถาบันจุฬาภรณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกเข้าไม่ถูกก็มาทางนี้นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเข้าทางเบี่ยงที่ก่อนถึงถ้าหากว่าคุ้นเคยกับถนนเส้นทางนี้นะครับ เอาละครับ ทางขวามือก็จะเป็นสถาบันจุฬาภรณ์หรือโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ เราก็ไม่แวะแต่เราจะผ่านตรงไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเข้าสู่ด้านหลังของ ศูนย์ราชการนะครับ เพื่อนๆตามมาเลยนะครับ ดูภาพดูวิวดูให้คุ้นตาไว้นะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นสถานีรถไฟแจ้งวัฒนะนะครับ หรือเอ๊ะทันโทษนะครับ เป็นสถานีหลักสี่นะครับ สถานีรถไฟหลักสี่นะครับ ผมก็ติดถนนแจ้งวัฒนะ เอาแล้วนะครับ เราก็ผ่านมาอีกนิดนึง ขวาโค้งขวานะครับโค้งขวา อย่าใช้ความเร็วสูงมากนะครับสังเกตรูปอาคารไว้นะครับแล้วก็สังเกตป้ายป้ายข้างบน ทางซ้ายมือนะครับที่ใต้ ข้างใต้นะจะมีป้ายว่าศูนย์ราชการแต่มีผ้าดำบังไว้ซึ่งน่าจะเป็นการเปิดถนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เนี่ยนะครับมีป้ายเอาไว้นะครับศูนย์ราชการนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงมาตรงเนี่ยกำลังกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับน่าจะเป็นการใช้ถนนอย่างไม่เป็นทางการอยู่นะครับเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปแต่โปรดใช้ความระมัดระวัง ให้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 เข้าไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆผู้ร่วมใช้ถนนนะครับเราก็จะเลี้ยวขวาส่วนนี้นะครับ เอาละครับป้ายศูนย์ราชการเมื่อกี้ที่มีป้ายดำๆเพื่อนๆเป็นจุดสังเกตนะครับ เอาละครับ เราก็จะไม่ใจร้อนอย่างรถแท็กซี่เมื่อกี้นี้นะครับเราเราค่อยๆไปดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนผู้ร่วมใช้ถนนกันนะครับ เอาละครับ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับเมื่อปลอดภัย จากรถลาพอสมควรแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังและอย่าใช้ความเร็วสูงกับถนนด้านหลังนี่นะครับเพราะว่าเป็นถนนที่มีโค้งมากแล้วก็เป็นช่วงถนนที่ยังมีอาคารสองฝั่งมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับบางช่วงก็สลับลาดยางนะครับเราก็วิ่งตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตว่าถนนช่วงนี้จะมีโค้งมีอะไรกันมากมายนะครับกรุณาอย่าใช้ความเร็วสูงมากนะครับซึ่งเราก็สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วเข้าสู่ศูนย์ราชการ นะครับซึ่งศูนย์ราชการนี้จริงๆเป้าหมายของเราก็คืออาคารรัฐประสานภักดีนะครับซึ่งผมอาจจะออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่โดยสรุปผมจะเรียกว่าอาคารบีกันนะครับเราเนี่ยนะครับเราก็วิ่งไปตามทางโค้งนะครับก็จะผ่านแยกทางซ้ายมือเราก็วิ่งตรงไปก่อนนะครับ พอถึงด้านหน้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีป้ายบอกเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ให้ชิดซ้ายไว้เลยนะครับ อาคารด้านหน้าก็ยังมีการก่อสร้างกันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าศูนย์ราชการเลี้ยวซ้ายนะครับเราก็ชิดซ้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ระวังรถทางขวามือด้วยนะครับเพราะอันนี้เป็นสามแยกนะครับแล้วพอเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับก็จะพบกับ ร้านเซเว่นเป็นจุดสังเกตหนึ่งนะครับซึ่งเราก็เข้าใกล้สู่เป้าหมายของเราในการเดินทางในวันนี้แล้วนะครับ เอาละครับทางซ้ายมือก็จะเป็นเซเว่นนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสอง สองฝั่งก็ยังมีการก่อสร้างอาคาร การก่อสร้างอะไรต่างๆอยู่นะครับ เราผ่านเซเว่นมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรถลาที่จอดอยู่ข้างทางอย่างหนาแน่นพอสมควรนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เราก็ขับตรงตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ซึ่งถ้าอาคารต่างๆสร้างเสร็จแล้วทิวทัศน์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ว่า ผมจะบอกจุดสังเกตนะครับ อย่างทางซ้ายมือก็เป็น Golden Place นะครับ เอาละครับ เราใกล้สู่เป้าหมายนี้นะครับ โอเคนะครับ เราเดี๋ยวเราถึงแยกข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวขวามือสู่อาคาร B นะครับ ซึ่งเป็น จุดที่เพื่อนๆน่าจะต้องมากันบ่อยที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับ อันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆไป ด้วยเวลา นี้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจของช่องนะครับ นี่นะครับ อาคารตรงหน้าคืออาคาร B นะครับ เพื่อนๆหาที่จอดรถได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ในนานาสาระกับนายบักไฮ้นะครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.